อืม คืออร่อยนุ่มลิ้นมากนะคะ เจ้าตัวกลูต้า Collagen ตัวนี้นะคะ Mana กลูต้า Collagen ตัวนี้จะมีความหวานจากผลไม้ที่ชื่อว่าพีชนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติเลยนะ พอมาผสมกันนะคะ ก็จะกลมกลืนนะคะ ไม่ได้หวานมากนะ คืออร่อยมาก อืม ใครอยากลองซื้อไปทานนะคะ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับ อ่า ตัวนี้นะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็ถ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบบาท ค่าสีไม่ได้นะคะทุกคน แต่ถ้าทุกคนซื้อสองฟรีสี่นะ อ่า ก็คือซื้อ Collagen สีน้ำเงินนะคะ จะเราจะได้อยู่ อ่า Collagen สีน้ำเงินสองเนาะ แล้วก็คละสีชมพูก็ได้สอง ก็คือได้ Collagen อยู่สี่ตัวนะ แล้วก็จะได้ อ่า วิตซีเป็นถุงนะคะ อีกสองถุงนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า อ่า สองฟรีสี่นะคะ ตัวนี้ อ่า เซตนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็น อ่า หนึ่งฟรีหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถ อ่า ทักรถก็ได้นะคะ เดี๋ยวรถจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยเนาะ หลังจากจบการไลฟ์สดนะคะ หรือว่าจะโทรเข้าไปที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะคะ เจ็ดสี่หนึ่ง เก้าสามเก้าเก้า นะคะ สั่งซื้อมาลองทานกันได้นะคะ เป็น Collagen ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ก็ลองไป search ดูกันได้นะคะว่า Mana Collagen นะคะ หรือจะ search ว่า Mana กลูต้า Collagen ก็ได้นะคะ แล้วใน อ่า ของผลิตภัณฑ์เขาก็มีกาแฟด้วยนะทุกคน เป็นกาแฟถั่งเช่านะคะ กาแฟสุขภาพ กล่องนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะทุกคน แล้วก็ อ่า ในซองก็มีอยู่ สิบ ถุงนะ ก็เป็นกาแฟสุขภาพนะคะ มี อ่า วิตามินนะคะ บำรุงสมองด้วยเนาะ มีถั่งเช่า มีไฟเบอร์ทำให้เราอิ่มนานนะคะ อยู่ท้อง อ่า ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ รสทานแล้วอร่อยมากนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาโชว์ให้ดูเนาะ ส่วนในคลิปนี้ก็มาชง Collagen นะคะ แล้วก็ทาน Collagen เราจะทานช่วงที่ท้องว่างนะคะ ตื่นนอนตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะทุกคน อืม อร่อยมากๆค่ะ แนะนำทุกคนนะคะ ลองไปซื้อมาทานกันดูนะคะ ใครสงสัยอะไรราคาหรือว่าโปรโมชั่นหรือว่าอ่าเกี่ยวกับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถอ่าทิ้งนะคะคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ก็มีผู้ชมนะคะเข้ามาหนึ่งคนสองคนสองร้อยคน โอ้เยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูเนาะรถไม่ได้ดูนะว่าใครพิมพ์อะไรบ้างเนาะอ่าแชทสด ไม่แน่ใจว่าขึ้นไหมโอ้คนดูตั้งหนึ่งพันคนนะคะ ค่ะทุกคนก็จะมาอ่าตอนเช้าทุกวันไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ ถ้าได้ก็จะมาไลฟ์สดทุกวันนะคะ ไม่รู้ว่าใครดูอยู่เนาะไม่แน่ใจว่าเขาแชทเข้ามาไหม ทุกคนลองไปซื้อมาทานกันมาดื่มกันนะคะ Mana Collagen นะคะ เดี๋ยวรถจะต้องอออกจากไลฟ์สดตัวนี้แล้วนะคะ เพื่อที่จะไปทำงานต่อนะ ขอบคุณผู้ชม สองพัน คนนะคะ ที่เข้ามาชมเนาะเป็น Collagen ผิวขาวนะคะทุกคน ดื่มแล้วผิวจะกระจ่างใสนะคะบำรุงข้อต่อนะคะบำรุงผิวน้ำไขข้อกระดูกนะคะ แล้วก็ขับสารพิษในตับด้วยค่ะ ทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเดี๋ยวเราจะหยุดการไลฟ์สดแล้วนะคะเดี๋ยวนะทุกคนรถไม่ได้ไลฟ์สดมานาน <laughs> เดี๋ยวนะปิดตรงไหนเนี่ย